เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกับผม DewCraft เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft PE กันอีกเช่นเคยเลยนะครับก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะผมก็จะมาทำการรีวิว add-on นะครับผมซึ่ง add-on ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น add-on ทางด้านของมหาเวทผนึกมารนะครับผมนะก็จะเป็น add-on พลังของตัวโกโจซาโตรุนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวหน้าตา add-on เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะทิ้งไว้ตรง description หรือว่าในคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอของผมกันนะครับผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดลูกกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับโอเคซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเจ้าตัว add-on หรือว่าคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับ ไป โอเคครับก็หลังจากที่ทำการโหลดแล้วก็ลง add-on อะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับนี่มันก็จะมี skill ต่างๆนะครับผมของตัวละครในเรื่องมหาเวทผนึกมารนะซึ่งเขาก็จะเน้นเป็นตัวโกโจเป็นหลักเลยนะครับนี่มันก็จะมีอะไรประมาณนี้เลยนะซึ่งก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับผมหยิบไอเทมที่มีชื่อว่า setting and character อันนี้มาหยิบมาเลยครับผม จากนั้นนะครับก็ทำการกดคลิกไปที่ตัวไอเทมได้เลยครับปึ๊บนี่มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับผมประมาณนี้เลยนะว่าเราจะเล่นอะไรแบบไหนนั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะรีวิวทุกอันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเริ่มจากอันแรกนะครับผม The Strength ใช่ไหมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะถ้าเกิดอ่านอะไรผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับกดไปปุ๊บพอกดไปปุ๊บนะครับผมนี่มันก็จะมีไอเทมเด้งเข้ามาในช่องสล็อตของเราเลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพลังของตัวโกโจนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูทีละอันกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากอันแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ลูกบอลสีแดงนะครับผมไป นี่ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะแต่ว่าอันนี้ผมตั้งอันนี้ไว้นะฮะ เขาเรียกอะไรนะ camera mode นะขอปิดก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวขออีกทีนะฮะ อ้าวมันติด camera mode นะครับผม เดี๋ยวนะมันเอาออกไงอะ camera mode แล้วก็ no ปะ อ่ะ โอเคไม่ติดแล้วนะครับเมื่อกี้ผมตั้งไอ้โหมดไอ้นั่นไว้นะครับคาเมล่านะอ่ะไอ้นี้ก็จะเป็นพลังของตัว ลูกบอลสีแดงนั่นเอง นะครับนี่บอกเลยว่าเอฟเฟกต์แบบเท่มากนะดูดิแบบบล็อกกระเด็นกระดอนหมดเลยนะฮะแล้วคุณผู้ชมก็สังเกตด้วยนะถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะมีหลอด mana อยู่เนี่ยเห็นไหมมันก็จะลดไปด้วยนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดหลอด mana หมดเนี่ยเราก็ต้องรอให้มันชาร์จเต็มนะซึ่งผมมีวิธีทำให้มันชาร์จแบบไวๆนะครับก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยกดมาที่ไอเทมอันนี้นะครับนี่อันนี้นะ แล้วก็เลือกอันที่เราเลือกตะกี้เลยนะอันเนี้ยกดไปปุ๊บเห็นไหม mana มันก็จะเต็มให้เลยนะครับผมเป็นวิธีการแก้แบบ mana หมดหรือว่าโหลดช้านั่นเองนะแล้วก็คราวนี้นะครับผมพวกพลังต่างๆนะคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะถ้ามันมีอันไหนที่เขาเขียนว่าแบบ sneak บวกคลิกเนี่ยก็คือสามารถเล่น skill ได้เพิ่มอีกนะครับผมนะอย่างเช่นลูกบอลสีแดงเนี่ยเมื่อกี้ผมปล่อยเป็นอันนี้ใช่ไหม ซึ่งถ้าเกิดเราจะเปลี่ยน skill นะครับกดย่อคลิกครับผมเห็นไหมรูป item มันก็จะเปลี่ยนนะครับผมนะและ skill รูปแบบการเล่นมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหม อะไรประมาณนี้เลยนะครับผม นะสีแดงมีทั้งหมดกี่อันเนี่ย1 2 3เดี๋ยวมาดูอันที่3นะครับผมไป มานี่ นี่เอฟเฟกต์มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะแต่ละอันนะครับผมนะแต่ว่ามันก็เป็นพลังเดียวกันนั่นแหละนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะก็จะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินสีฟ้านะซึ่งไม่มีให้กดย่อเปลี่ยนนะครับผมนะไม่มีนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นแบบยิงเฉยๆหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นการแบบยิงออกไปเฉยๆนั่นเองนะสำหรับสีฟ้าอันนี้นะครับ นะครับโอเคพลังต่อมาครับผมอันนี้คืออะไรเอ่ยมีให้ย่อด้วยนะ1 2อ๋อมี2อันนะครับผมมันสลับซ้ายขวาหรือเปล่าอันนี้ <laughs> ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอเพิ่มมานาแป๊บ เดี๋ยวเริ่มจากอันแรกก่อนนะครับผมมา อ้าวคืออะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เหมือนเป็นการดึงเข้ามาหาตัวเราอ่ะนะครับผมนะแล้วอันที่สองอ่ะผลักปะ อ๋อก็ดึงมาเหมือนกันนะแล้วมันแตกต่างกันยังไงอะทุกคน ดูไม่ออกเลยความแตกต่าง อันนี้ผลักออกไปเปล่าส่วนอันนี้ดึงหรือเปล่าเดี๋ยวนะ ผมดูไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับ มันดูเหมือนกันนะน่าจะผลักกับดึงเข้ามานะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวขอเพิ่มมานาแป๊บนะครับโอเคอ่ะต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของลูกบอลสีน้ำเงินแบบแมกนัมนั่นเองนะแบบเต็มพลังนั่นเองนะครับผมนะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงไป นี่เนี่ยผม นี่เราสามารถที่จะเลื่อนได้ด้วยนะฮะ ดูดิ แบบเอฟเฟกต์โคตรสวยนะ นี่อะไรประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำลายพวกบล็อกอะไรพวกนี้นะครับผมนะ ต่อมาครับผมไอ้นี่ก็จะเป็นในส่วนของไอ้นี่เป็นมุกเกนนะครับผมนะถ้าเกิดเรากดเปิดไปใช่ไหมพวกสิ่งมีชีวิตที่แบบมันจะมาโจมตีเราเนี่ยมันจะโจมตีไม่เข้านะครับผมนะเดี๋ยวผมเอาเป็นลาเวนเจอร์มาละกันนะครับผมนะ แล้วก็จะเสก นะครับแล้วก็ game mode survival นะครับ นี่เห็นไหมมันจะตีเราไม่เข้านะก็คือทุก monster เลยนะครับจะโจมตีเราไม่เข้านะครับผมนะเนี่ยเอาง่ายๆก็คือแบบไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนที่จะแตะต้องตัวเราได้นั่นเองนะถ้าเกิดเราเปิดมุกเกนไว้นั่นเองนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อมาครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบอลสีม่วงนั่นเองนะครับผมนะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปเอาทำไมตัวผมมันลอยเนี่ย ปิดมุกเกนเหรอแป๊บนึงนะ ปิดมุกเกนก่อนโอเคน่าจะติดมุกเกนนะเมื่อกี้ตัวลอยนะครับโอเคมาเดี๋ยวมาดูบอลสีม่วงกันไป
仕方ない。
少し乱暴しようか。術式順転、青。術式反転、赤。挙式。
โหผมชอบเอฟเฟกต์มากแบบเอฟเฟกต์อลังการจัด
紫。
อันนี้ก็จะเป็นการยิงบอลสีม่วงนั่นเองนะครับผมนะโหใช้ mana เยอะมากนะครับ นะ โอเคต่อมาครับผมอันนี้จะเป็น Black Flash นะก็จะเป็นหมัดใช่ไหม นี่ต่อยประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเป็นแอนิเมชันต่อยด้วยนะโคตรเท่อันนี้จะเป็นการแบบสไลด์นะครับนี่พุ่งไปอะไรประมาณนี้นะ ส่วนอีกอันนึง คือยังไงมันต่างกันไหมแป๊บนึงนะ ย่อคลิก อ๋ออีกอันนึงเป็นการกระโดดพุ่งไปเฉยๆนะครับ เนี่ย ส่วนอีกอันนึงจะเป็นการแบบพุ่งเป็นเอฟเฟกต์ดำๆนะ นี่อย่างนี้เลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมพลังของโกโจนะซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยอยากกดให้ดูสักเท่าไหร่นะคือมัน lag มันค้างเลยนะ มันก็คือพลังการกลางอาณาเขตนั่นเองนะผมนะเดี๋ยวผมขอแบบเสกสูงๆแล้วกันนะทุกคนถ้าเสกข้างล่างเนี่ยมันจะทำลายบล็อกและแบบ lag มากนะ
領域展開。
นี่ก็จะเป็น
無量空処。
เอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าเสกแบบไม่โดนพวกบล็อกข้างล่างมันจะไม่ค้างมันจะไม่ lag นะ โหมีเพลงประกอบด้วย มันจะติดลิขสิทธิ์ด้วยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น อาณาเขตของโกโจนั่นเองนะครับ นี่ แบบเอฟเฟกต์โคตรสวย ซึ่งถ้าเกิดพวกสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ในนี้นะครับผมมันก็จะแบบยืนนิ่งนะครับผมนะ มันจะแบบนิ่งไปเลยนะครับ แต่นี่ผมแบบว่าอุ้ยตอนแบบ อาณาเขตแตกโคตรสวยเลยอะ แต่ว่าผมไม่ได้เสกที่พื้นให้ดูนะผมจะลองเสกให้ทุกคนดูดีไหมเพราะแบบมันแหลกจริงๆนะแบบค้างเลยเดี๋ยวลองดูมันอาจจะไม่ค้างก็ได้ มา เอามี cooldown นะครับผมอันนี้นะโอเคเดี๋ยวรอ cooldown แล้วกันโอเคมาเดี๋ยวผมขอเสกพวก monster รอไว้ก่อนเยอะๆนะ มา
領域展開。
มันจะค้างไหมทุกคน ขอไม่ค้างนะ นี่คุณผู้ชมได้ยินเสียงบล็อกไหมบล็อกมันโดนทำลายอะ
無量空処。
ค้างผมบอกเลย <laughs> เนี่ยค้างนะครับ เอาแล้วเกมมันจะหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกัน นะครับ ค้าง ยังมีเพลงอยู่ยังมีเพลงอยู่ ยังไง โอ้โห เรียบร้อย ขยับตัวไม่ได้เลยทุกคน ค้างแบบค้างเลย โอ้ my god เพราะฉะนั้นอย่าไปหากดกันนะครับผมนี่ขนาดในคอมยังขนาดนี้เลยนะครับ โอ้โห อ่ะ มาแล้วเอฟเฟกต์ทุกคน โห ในคอมขนาดนี้นี่ในมือถือจะขนาดไหนครับเนี่ย โอ้แต่มันมาแป๊บเดียวเอฟเฟกต์เอามันโหลดไม่ทันเลยทุกคนดูดิ เนี่ย เอฟเฟกต์โหลดไม่ทันนะฮะ โอ้ยแล้วตัวผมก็แบบแทบจะขยับไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ ยังไง โอ้โห นี่ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยไหมพวกสิ่งมีชีวิตมันก็จะถูกดูดเข้ามาแล้วมันก็จะยืนนิ่งประมาณนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะไม่ขยับอะไรนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม โห คือแบบค้างเลยนะครับผมนะ ใครกดในมือถือค้างไม่ค้างยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ดูดิ โอ้โห อ่ะ ตอนนี้รอนะเขตแตกไป นะฮะ ขออนุญาตแบบเคลียร์นะครับผม QSE ทั้งหมดเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ ที่มีให้เล่นแนทออนอันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอทำการรีเซ็ตก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรให้เล่นอีกบ้าง โอ้โห ของเต็มตัวผมเลย อ่ะ เคลียร์นะครับ แล้วก็หยิบไอเทมอันเมื่อกี้มานะครับผม อันนี้ อ่ะ มาแล้วก็กดไป ต่อไปครับผม อันนี้มันอ่านว่าอะไรเนี่ยThe Honorate One ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้มีพลังอะไรให้เล่นบ้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพลังแบบปกติหรือเปล่า อันนี้มันก็มีให้เล่นในอันเมื่อกี้อยู่แล้วนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะฮะ อันนี้ก็ มุเกนนะครับ โอเค พลังตรงนี้ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูอันถัดไปนะครับ ขอทำการรีเซ็ตก่อนนะฮะ ต่อมาครับผม The Tiger นะครับ The Tiger มีให้เล่น 3 อันนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย หมัดสีฟ้าเหรอ ต่อยได้ไหมต่อยได้นะครับ นี่ก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็น Black Flash นะครับผม นี่ มันมีแอนิเมชันนะ แต่ว่ามันชอบติดดินนะทุกคน ผมต้องต่อยยังไงให้มันไม่ติดดินไปเนี่ย ต่อยแบบเงยหน้าเหรอ นี่ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการพุ่งไปนั่นเองนะ ก็มีให้เล่น2อันใช่ไหม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็น่าจะมีให้เล่นประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้ยังไม่มานะครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นของซูกุนะนะครับผมนะ แต่ว่าทางผู้พัฒนาแอดออนยังไม่ได้ใส่มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตเนาะ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ Destructive Mode คืออะไรอ่ะ ถ้าเรากดไปมันจะคืออะไรอ่ะ เนี่ยนะ มันทำอะไรได้ทุกคนอันนี้ ถ้าผมกดไปแล้วมันก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันเนี้ย คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าลูกเล่นอะไรก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบตัวโกโจอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสำหรับแอดออนอันนี้นะครับแล้วมันก็จะมีในส่วนของชุดมาให้ใส่ด้วยนะอันนี้ใช้ชุดด้วยปะเนี่ยหยิบมาก่อนนะ ไม่มีผ้าปิดตาเหรออ๋อนี่มีผ้าปิดตาด้วยโอเคอันนี้จะเป็นชุดของยุจินะฮะ อันนี้เป็นของโกโจปะ ใส่ของยูจิกันนี่ก็จะเป็นกางเกงนะครับแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อกางเกงของยูจิใช่ไหม ส่วนนี้ก็จะเป็นผ้าปิดตาโกโจนั่นเองนะ แต่ไม่ต้องใส่ให้กับ อันนี้ก็ได้นะยูจิประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นชุดโกโจนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแอดออนอันนี้นะครับผมนะก็ถ้าเกิดผมลืมอะไรไปหรือว่าตกหล่นอะไรไปหรือว่าผิดพลาดอะไรไปในคลิปนี้หรือว่าแอดออนอันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย